โอ้เมนูวันนี้
เดี๋ยวก็เย็น
อันนี้ผัดวุ้นเส้นกุ้งอันนี้แกง อะไรครับ
แกงผักละใส่เห็ด
แกงผักละ ใส่เห็ดใส่ปลาแห้งนะครับเนาะ
เจ้า
แล้วนี่อะไรอย่างครับนี่
เออถอดพริกเหมือนกันละพริกหยวก
พริกหยวกยัดไส้
เจ้า
อายาผมไม่เคยกินอันนี้ อันนี้พริกหยวกยัดไส้ อ๋อเดี๋ยวต้องลองครับ
ร้านนั้น
แล้วก็มีทอดไข่ ตะกี้นี่ผมกำลังอัดคลิปดีๆก็แบตหมดไปก่อนนะฮะ เดี๋ยว ผมก็เลยมาเก็บภาพ เพิ่มเติมนะบ่เก็บบ่ได้เลยนะจังหวะแม่ครัวเนี่ยกับข้าวให้กินนี่เนี่ยต้อง นี่ฮะ แม่หลวงนะฮะทำกับข้าวให้กิน ก็ถือว่า เป็นคลิปสุดท้ายสำหรับวันนี้เดี๋ยววันพุธเขาจะเริ่มต้นไปอัปเดตกันต่อในสนาม หนองบัวลอย ก็อนาคตผมเชื่อว่าสนามนี้ต้องเป็นหนึ่งในสนามของเกม G4 Football นะฮะที่สามารถเข้ามาจัดได้นะฮะก็บอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้ผมพยายามจะทำความเข้าใจแล้วก็ประชาสัมพันธ์วิธีการเล่นเกม G4 Football ให้กับสมาชิกได้เข้าใจกันมากขึ้นเพื่อจะอัป เกรด กีฬาฟุตบอลให้เป็นอาชีพเพื่อได้นะแต่จะเป็นลักษณะของเกมการแข่งขันนะบ่ได้เป็นกีฬานะบ่ได้นำกีฬาฟุตบอลมาดัดแปลง กติกาใดๆทั้งสิ้นนะ เขาทำเป็นเกมเปิดหมวกเฉพาะกลุ่มนะเพราะฉะนั้นก็อาศัยอุปกรณ์ที่เป็นฟุตบอลนี่แหละครับมาสร้างความสนุกสนานความท้าทายกับสมาชิกก็อย่าลืมคอยติดตามการทำงานของ G4 กันต่อไป แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันครับว่าจะมีสมาชิก ชมรมไหนกลุ่มไหนที่สนใจอยากจะมาเป็น สมาชิก G4 Football ของเขาพองนะฮะ มาเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ